เขาจะไปหาหมอเมื่อไหร่ เขาจะไปหาหมอเมื่อไหร่ ค่ำนี้เขาจะฆ่าไก่กี่ตัวเพื่อเอาไปไหว้เจ้า ค่ำนี้เขาจะฆ่าไก่กี่ตัวเพื่อเอาไปไหว้เจ้า เราจะซื้อสาคู 5 กิโลเพื่อเอาไปให้พ่อสามี เราจะซื้อสาคู 5 กิโลเพื่อเอาไปให้พ่อสามี เราจะซื้อสาคู 5 กิโลเพื่อเอาไปให้พ่อสามี เขาไม่มีเมีย แต่ว่าเขาก็ดีใจจะได้มีคู่ในปีใหม่ เขาไม่มีเมีย แต่ว่าเขาก็ดีใจจะได้มีคู่ในปีใหม่นี้ เขาไม่มีเมีย แต่ว่าเขาก็ดีใจจะได้มีคู่ในปีใหม่นี้ เขาไม่มีเมีย แต่ว่าเขาก็ดีใจจะได้มีคู่ในปีใหม่นี้ หมู่นี้เขาไม่มีเวลามาอยู่ที่นี่ หมู่นี้เขาไม่มีเวลามาอยู่ที่นี่ ระยะนี้เขาไม่มาที่นี่ซื้อใบชา ระยะนี้เขาไม่มาที่นี่ซื้อใบชา เรามีภาระเยอะ ระยะนี้ซื้ออะไรก็ไม่ได้ เรามีภาระเยอะ ระยะนี้ซื้ออะไรก็ไม่ได้ เรามีภาระเยอะ ระยะนี้ซื้ออะไรก็ไม่ได้ เราน่าจะเอาใจใส่พ่อแม่เรา เราน่าจะเอาใจใส่พ่อแม่เรา ที่แท้เขาคือพี่สะใภ้เรา ทำไมเราไม่รู้ ที่แท้เขาคือพี่สะใภ้เรา ทำไมเราไม่รู้ พี่เขาไม่หล่อหาเมียไม่ได้ พี่เขาไม่หล่อหาเมียไม่ได้ เขาจะไปเสียค่าไฟฟ้าและค่าน้ำที่ไหน เขาจะไปเสียค่าไฟฟ้าและค่าน้ำที่ไหน